สวัสดีครับ ขออภัยอาจจะดูไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับ วันนี้เพิ่งออกกำลังกายเสร็จแล้วก็ ว่างระหว่างรอให้ตัวแห้งเพื่อที่จะไปอาบน้ำก็เลยเผอิญเผอิญก่อนเผอิญวันนี้ได้วัตถุดิบมาเป็นเนื้อหมู เนื้อหมูสามชั้นนะครับเดี๋ยวจะมาทำหมูกรอบกินกันทำมาแล้วสองครั้งนะครับ ก็อร่อยนะทำกินเองอร่อยเองนี่นั่นอันนี้เพิ่งทำเมื่อวาน ส่วนวันนี้จะมาทำใหม่เพราะว่าอันนี้จะเอาไปใช้ทำเป็นพรุ่งนี้จะทำก๋วยจั๊บพะโล้ก๋วยจั๊บพะโล้หมูกรอบ ส่วนอันนี้จะทำไว้ ไว้ทำไว้เป็นสามชั้นหมูกรอบคั่วเกลืออะไรอย่างเงี้ยครับเป็นของทานเล่นหรือไม่ก็คะน้าหมูกรอบมาลองกันเลยนะครับเราก็จะทำการแบ่งสักหน่อย หั่นถูกด้านไหม เขาต้องหั่นจากข้างล่างลง เออเขาต้องหั่นจากนี้ ให้มันได้สักครึ่งครึ่งแล้วกันเนาะ ซึ่งไม่คมครับ <laughs> คิดว่าจะคมนะครับเห็นรูปทรงแล้วเอามือลองเอามือไปลูบๆดูเฮ้ยคมคมนี่ได้ไม่ค่อยคมนะครับได้แล้วครับ นี่ชิ้นสวยก็จะพอประมาณนี้ โอ้แต่ชิ้นนี้น่าน่าจะสวยชิ้นนี้น่าจะฟูดีน่าน่าดูเลย ชิ้นนี้นะ ฟูกรอบเคี้ยวลั่นทุ่งแน่นอนกรอบนอกนุ่มใน เราจะแบ่งให้เรียบร้อยนะครับแล้วหลังจากนั้น เราจะเอาไปต้มครับ ต้มสักประมาณด้านละห้านาทีนะครับ แล้วขึ้นมาก็เอาส้อมเจาะหรือส้อมเจาะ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 ให้ทั่วที่สุดเท่าที่
ทำได้หรือไม่ถ้าใครมีใครไฮโซหน่อยมีเครื่องมีเครื่องเจาะหนังหมูก็ใช้เลยนะครับจะง่ายจะเร็ว ไม่ต้องเสียเวลามาเจาะหนังผมมันก็ไม่มันก็มันก็ไม่ได้เสียเวลามากก็ใช้ส้อมเจาะเข้าไปแป๊บเดียวเองเพราะพอต้มแล้วหนังมันจะนิ่มครับ หนังมันจะนิ่มจะเจาะง่าย ได้นะครับ
สองชิ้นสวยๆนี่นมด้วย นมวัวเอ้ยนมหมู สามชั้นก็คือตรงท้องมันเนี่ยครับ
ฮะ ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ฮะ
ตรงท้องเขาเนี่ย ตรงท้องเขา
เออ
ชิ้นนี้ก็สวย สนใจไหมครับชิ้นนี้เอาไปเลยทำเสร็จขายสามร้อยบาทว่าถูกไป <laughs> พอน้ำเริ่มเดือดนะครับเราก็นำ หมูสามชั้นที่เราสไลด์เอาไว้เป็นพอดีนะครับมีผมทำไว้นี่มันเพื่อที่มันเข้าหม้อได้พอดีพอดีนะครับต้มสะดวกก็เราจะต้ม ฝั่งละห้านาทีนะครับโดยประมาณอันนี้ผมไม่รู้เวลาที่แน่นอนนะอันนี้ก็หรือว่าแล้วแต่ความหนาของชิ้นมั้ง แต่ชิ้นนี้น่าจะประมาณนี้แหละ เอาเดี๋ยวจะเอาฝั่งหนังลงก่อน แล้วก็ตามด้วยฝั่งนี้นะครับสองด้านด้านละห้านาที ลงไปเลย ใส่เกลือลงไปหน่อยนึงก็ได้นะครับใส่เกลือลงไปในน้ำหน่อยนึงนะครับ
ใส่อะไรนะ
เกลือ
เพื่อ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ให้มันเค็มเปล่า
ไม่ครับไม่ น่าจะเพื่อที่จะไม่ให้มันติดกับติดหม้อหรือเปล่าหรือว่าอะไร นี่ก็ผ่านไปแล้วประมาณห้านาทีนะครับเดี๋ยวเราจะพลิกด้านเนื้อหมูกันคราวนี้ จะเอาอีกด้านหนึ่งลงตอนนี้เป็นเนื้อเป็นเนื้อหมูเป็นสีขาวหมดแล้วนะครับจากตอนแรกเป็นสีแดงชมพูเนาะ
โอ้หดหมดเลยหนังหมูสักครู่นะครับ นี่ อ่าคราวนี้เปลี่ยนเอาด้านเนื้อลงไปบ้างนะครับหนังหมูของเราตอนนี้หดหดไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวต้มอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับสามถึงห้านาทีแล้วเดี๋ยวพอ
ได้ที่ปุ๊บผมก็จะเอา ตัว เนื้อหมูหนังหมูนี่นะครับไปหมักกับ น้ำส้มสายชู แล้วก็เกลือแล้วก็จิ้มครับจิ้มเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์การจิ้มทักษะขั้นเทพให้ดู เสร็จแล้วครับต้มหมูเสร็จแล้วขาวสวยเลยคราวนี้ เราก็จะมา ถึงขั้นตอนการ จิ้มครับ จิ้มจิ้มตอนของเรา ถุงมือไมโครเวฟ ไม่ใช่แล้วครับว่าเวลาจับส้อมแล้วถ้าถ้าไม่ใส่ถุงมือมันจะเจ็บอ่ะมันกระแทกลงไปแรงๆหลายๆครั้งเป็นร้อยครั้งก็จะเจ็บนะครับอันนี้จะช่วยทำให้ถนอมมือท่านแน่ นี่แล้วก็ส้อมผมเลือกส้อมแบบยาวนะครับปลายแหลม นี่เลยหนังหมูนี่เลยเจาะเลยครับเจาะให้สักให้มันลงไปสัก ถึงชั้นชั้นนี้เลยก็ได้ครับเนี่ยตามน้ำหนักมือเลยครับเนี่ยเข้าเข้าไปเลยแต่ต้องจำลายด้วยนะครับว่าเจาะไปลายไหนแล้วเพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทั่ว เจาะแบบมั่วไปเลยครับเจาะแบบเป็น ทุกให้ครบทุกด้านเจาะแบบ
เจาะทำไมอ่ะ
เพื่อที่เวลาทอดแล้วหนังหนังหนังเขาจะฟูนะครับน่าจะนะน้ำมันมันจะเข้าไปทุกอนูอะเวลาเวลาตอนเอาไปทอดนะครับ แล้วหนังหนังหมูเขาจะฟูกรอบนะครับ โอ๊ะ
อุ้ย
ไม่ใช่ครับ
ตกใจ
กลัวคนดูจะเหงา
อุ้ย
มาคราวนี้ด้านนี้บ้าง โอ้นี่นี่นี่อันนึงก็มีสี่รูเนาะทิ่มไปนี่เป็นไม่รู้กี่ร้อยกี่ร้อยครั้งแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าตอนนี้ได้กี่กี่พันรูแล้วไม่รู้สงสัยทอดแล้วฟูบานเต็มกระทะแน่เลยครับ ผมมั่นใจว่ามันทั่วแล้วทั่วมากเยอะมากเลยเนี่ยเนี่ยสังเกตดูน้ำมันมันออกเริ่มออกมาแล้ว
ร้อนนะครับนี่ตอนนี้ยังร้อนๆอยู่เลย แต่ต้องรีบทำครับเพราะเอาไว้นานเดี๋ยวหนังหมูมันแห้งพอมันแห้งแล้วมันแข็งแข็งแล้วมันจะแทงไม่เข้าครับ พอแล้วครับ เดี๋ยวมันบานเกินไป หลังจากที่เราจิ้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอาวางในภาชนะ หลังจากนั้นเราจะทำการหมัก ตามสูตรที่เขาบอกกันมาก็คือน้ำส้มสายชู แล้วก็เกลือนะครับ
ยี่ห้ออะไรคะ
อะไรก็ได้ครับถ้าไม่มีสปอนเซอร์เราก็ปิดเอาไว้นะครับ ก็ใส่เข้าไปพอประมาณครับพอให้มันฉ่ำฉ่ำ
แค่นี้เองเหรอ
อุ้ยแค่นี้ก็เยอะนะ อืมแล้วก็ลูบลูบให้ทั่วทุกด้านเลยนะครับเนี่ยไอ้รู
เพื่ออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับลองลอง search หาเน็ตกันดูนะครับ <laughs> แล้วก็เนี่ย แต่น่าน่าจะเกี่ยวกับทำให้ฟูให้แห้งให้อะไรนี่แหละครับ เนี่ย เมื่อสักครู่ที่เจาะรูไว้เยอะๆนะครับเนี่ยเนี่ยน้ำส้มสายชูก็จะเข้าไปในหนังคราวนี้แล้วเราก็ เติมเกลือพอประมาณครับอย่าเยอะมากนะครับเยอะมากเดี๋ยวเค็มครับอืมเอาพอประมาณเหมือนกันกะเอาเลย
เพื่อเพื่ออะไรคะ
น้ำหนักมือเพื่อให้ให้หนังหมูมีรสชาติครับเวลาทอดออกมาแล้วมันจะไม่จืดชืดมันก็จะมีความ
อ่า
เค็มๆนิดๆนิดๆอืมอันนี้เราขออนุญาตใช้สองมือเลยนะครับ อ่าเนี่ยลูบให้ทั่วทั้งทุกด้านทุกทุกทิศทุกด้านไปเลย แล้วก็หลังจากนั้น ก็จะเป็นการเอาไปตากแดดก็ได้นะครับตากแดดสักสามชั่วโมงหรือว่าจะหนึ่งวันเลยก็ได้แต่บางบางเจ้าเขาก็บอกว่าให้เอา แช่ตู้เย็นไว้ก็ได้ครับแช่ไว้ช่องธรรมดานะครับแช่ไว้ช่องธรรมดาหนึ่งวันเพื่อให้มันเซ็ตตัวมั้งครับแล้วอีกวันหนึ่งก็ เอาไปทอดกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะทอดให้ดูนะครับชิ้นนี้นะครับจำไว้นะครับแต่วันนี้จะขอหมักไว้ก่อนหนึ่งวันนะครับ เดี๋ยวผมผมจะใช้วิธีการแช่ตู้เย็นครับเพราะว่าตอนนี้เราทำเราทำตอนเย็นเราไปตากแดดไม่ได้เพราะมันตอนนี้มันจะหกโมงเย็นแล้วครับ ก็แช่ตู้เย็นแล้วกันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้สักตอนบ่ายสามโมงเดี๋ยวผมจะทอดให้นะครับ เสร็จแล้วครับสวัสดีภาคต่อนะครับต่อจากเราจากเมื่อวานต่อจากที่เมื่อวานเราหมักหมูเอาไว้แล้วหนึ่งวันนะครับวันนี้ก็จะเป็นวันทอดแล้วนี่ ชิ้นส่วนที่เราหมักเอาไว้นะครับ นี่สวยเลยดูชิ้นนี้สวย อืม เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะทำการบั้งนะครับบั้งบั้งเป็นสัก สี่ชิ้นเอ้ยสี่ สี่เส้นน่ะ เวลาทอดมันจะได้แบบสวยเรียง ลึกความลึกก็หนึ่งนิ้ว หนึ่ง สอง สาม สี่โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทอดกันครับบาย มาแล้วครับตอนนี้เรามาอยู่ที่เตาหลังบ้านกันแล้วนะครับที่ต้องลงมาทอดข้างล่างเพราะว่ามันน้ำมันจะกระเด็นรุนแรงมากถ้าทอดในบ้านนี่บ้านเละเลยครับอ่า
จะแค่ไหนเชียว
นี่สี่ส่วนสี่ชิ้นเราก็ก็
มันจะกระเด็นสักเท่าไหร่เชียว
เอาตะแกรงมาลองมาลองกันเพื่อเราเราเราจะทอดฝั่งหนังก่อนนะครับเพื่อที่ให้หนังมันฟูก่อนเอาตะแกรงมาลองไม่ให้เพื่อที่ไม่ให้หนังมันติดกระทะนะครับ
อือหือ
เราจะเอาฝั่งหนังลงก่อนน้ำมันก็แค่ ก็แค่กะเอานะครับให้มันท่วมสักประมาณสักเส้นนี้ครับสักเกือบเกือบครึ่ง เกือบครึ่งของตัวชิ้นหมูนี้นะครับ เราจะเอาฝั่งหนังลงก่อนเลยนะครับโอ้น้ำมันน้ำร้อนน้ำร้อนแล้ว เอาละ
ว้ายโอ้โอ้
จะทอดด้วยไฟอ่อนนะครับไฟอ่อนไฟอ่อนเกือบเกือบเกือบไฟกลางจะทอดไว้ประมาณสัก สิบนาทีครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะคอยพลิกดูเรื่อยๆว่าว่าว่าหนังหมูของเรามันฟูฟูเหลืองดีไหมถ้าฟูเหลืองดีแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการกลับด้านครับคราวนี้จะทอดทางด้านเนื้อแดง เดี๋ยวเรามารอดูกันครับอีกสิบนาที
สิบนาทีแล้วกันนะคะไปละ
โอเคครับเข้ามาใกล้ๆหน่อยนะครับตอนนี้เข้าไปเลยเข้ามันมันเลิกกระเด็นแล้วครับ
กลัว จริงเหรอ
สิบนาทีแล้วเรามาดูกัน อันนี้ใช้ไฟอ่อนนะครับ นี่ครับสิบนาทีนะครับ
ว้าว
ผมว่ามันน่าจะได้วันนี้อีกหน่อยนึงแต่ว่าเราจะต้องทอดทางด้านทางด้านทางด้าน
อื ม
<laughs> ทางด้านเนื้อขาวเนื้อเนื้อแดงเราด้วยนะครับ
ด่านทับช้าง
ก็เดี๋ยวทอดด้านนี้
เฮ้ยกระเด็นอ่ะพี่เอก
เดี๋ยวทอดด้านนี้อีกสิบนาทีนะครับ
พี่เอกมันกระเด็นอ้าย
อ่ะรออีกสิบนาทีครับผมเอาละครับผ่านไปอีกแล้วสิบนาที ขออนุญาตตรวจเช็คสินค้าก่อนนะครับ
พี่เอกกลัว
โอ้ แล้วก็ดูด้านด้านนี้อ๋อสุกแล้วนะนี่ สุกหมดแล้วแหละ
อืมอยากให้โทรศัพท์มีกลิ่น จะยกเลยเหรอ
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะทอดจะทอดด้านนี้อีกสักประมาณสักสักหน่อยนึงครับหน่อยนึงก็เสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นไปหั่น ไปหั่นข้างบนแล้วก็ไปดูกันว่ามันจะกรอบสมคำล่ำลือขนาดไหนเดี๋ยวลองเคาะก่อน โอ้กรอบนะ
ว้าว โอ้
แข็งแล้วครับโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะเจอกันข้างบนครับ
ตอนทอดแล้วตอนนี้ทอดเสร็จแล้ว มาพักจนเย็นแล้วนะครับ ก็จะได้เป็นรูปร่างแบบนี้ครับ เป็นสี่แถวที่เราหักเอาไว้ แต่อยู่ที่ว่าข้างในจะเป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูนะครับ
เดี๋ยวผมจะเริ่มจาก หั่นออกมาหนึ่งชิ้นก่อนนะครับ
เริ่ม ไป มีดโคตรคม คมที่สุดในอีสาน อุ๊บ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  โอ้ย โอ้โหข้างในยังแบบฉ่ำอยู่เลยครับ สำหรับ สำหรับคนคนที่ชอบเนื้อนิ่มๆ แต่สามชั้นกรอบหนังหมูกรอบ ก็ ใช้วิธีนี้นะครับ ทอดประมาณสิบนาทีใช้ไฟใช้ไฟเบานะครับ แต่ถ้าอยากให้เนื้อส่วนส่วนไขมันพวกนี้นะครับ แข็ง แห้งกรอบเหมือนกันเช่นกันก็คืออาจจะใช้บั้งอีกให้ลึกให้ลึกลงไปถึงสัก เกือบตรงส่วนนี้นะครับ ส่วนล่างนี้ก็จะแข็งจะแห้งจะกรอบเพราะว่าโดนน้ำมันทั่วถึงนะครับ แล้วลองฟังเสียงดูนะครับ ผมจะเริ่มสับดูนะครับ โอ้สับนิ้วตัวเองสบอ
ว้าย
โอ้อืม อืม เอาสองชิ้นก่อน แต่ส่วนตัวนะครับ ผมผมทำมาสองครั้งแล้วอ่ะ ผมทั้ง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 แบบส่วนล่างเนี่ย แห้งกรอบหมดเลย เหมาะเหมาะมาก มันเหมาะสำหรับไปทำพวกแบบ คะน้าหมูกรอบกะเพราหมูกรอบ นะครับ แต่ถ้าแล้วก็ถ้ามันเหลือชิ้นส่วนเราเหลือ ถ้าเราทำมาเยอะแล้วมันเหลือ ก็เหมาะไปทำกับ เอาไปทอดไปคั่วหน่อยนึง แล้วก็ไปทำเป็นสามชั้นคั่วเกลือได้อีก ต่อยอดได้เยอะแยะเลยครับหมูกรอบเนี่ย ไปซื้อเขานี่แพงมากเลยนะครับ แต่ว่าซื้อมาทำเองก็แพงนะครับ โลละประมาณหนึ่งร้อยหกสิบบาท ชิ้นหนึ่งก็ตกตกเป็นโลนะครับ สัดส่วนที่ได้มาคือ ชิ้นใหญ่ แต่พอทอดพอทำแล้ว หดเลยเนี่ย <laughs> หดอีก เปลืองน้ำมันอีก เปลืองค่าแก๊สอีก เสียเวลาเราอีก แต่ทำแล้วมีความสุขครับ เพราะว่าได้ทำด้วยตัวเอง ทำเองกินเองอร่อยเอง จะชิมดูนะครับ อ่ะ โอ้ย ต้องเปิดแมสกินได้เลย ขออนุญาตนะครับ อันนี้โฟกัสด้านไหนเนี่ย ไป ถ้ามีน้ำจิ้มนะ สุดติ่งกันดีแมว ว่าตอนนี้ หนังกรอบเนื้อแบบจุยซี่มาก อือหือ ไม่ใช่ stand in มือล้วนๆ ยั่วๆจ้ะ <laughs> ไป ยั่วๆจ้ะ <laughs>